สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL TAROT หนึ่ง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  ให้ไพ่นำทาง สำหรับวันนี้พลังงานจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารข้อความสำคัญถึงคุณโดยภาพรวมเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชมแจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความนำทางสำคัญถึงคุณ สำหรับวันนี้จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ต้องการสื่อสารเรื่องสำคัญข้อความสำคัญถึงคุณโดยภาพรวมเป็นเรื่องใดที่คุณควรรู้สำหรับวันนี้ให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความ ก่อนอื่นขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้พลังงานตัวตนของคุณสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่จะเป็นเช่นไรตัวตนของคุณ พลังงานของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้สี่ใบ พลังงานของท่านที่เข้ามารับชมใบที่หนึ่ง The Lover พลังแห่งความรัก ใบที่สอง อัศวินถ้วย ใบที่สาม อัศวินเหรียญ และใบที่สี่ เก้าดาบ พลังงานตัวตนของคุณโดยภาพรวมสำหรับวันนี้คือการเปิดใจ การเปิดใจ การปล่อยวาง การละทิ้งจากมุมมองทัศนคติความคิดเดิมในเรื่องของความรัก เรื่องของหัวใจการปล่อยวาง การปล่อยให้จักรวาลนำทาง การไม่ยึดติดในวิบากกรรมแห่งความทุกข์หรือความรัก หรือประสบการณ์ในอดีตที่ไม่สมหวัง การอกหัก ความผิดหวัง ให้ปล่อยวางแล้วเปิดใจ เปิดตาเปิดใจ ละทิ้งความกังวล แล้วเปิดโอกาสสู่เส้นทางใหม่ พลังงานตัวตนของคุณ โดดเด่นเรื่องพลังแห่งความรัก การได้รับโอกาสครั้งใหม่ พลังแห่งความรัก ที่จะเข้ามา พลังแห่งความรัก ที่อาจจะเป็นคู่แท้ คู่บุญบารมี คู่รักเก่าในอดีตชาติที่เคยทำบุญ ร่วมกันมา พลังของ อัศวินถ้วย อัศวินเหรียญ การขับเคลื่อน การพุ่งทะยาน การกำลังพุ่งเข้ามาสู่คุณ ความรัก กำลังพุ่งทะยานเข้ามาโอกาสที่ดีในเรื่องของหัวใจ ที่กำลังจะเข้ามานำทางคุณ ไพ่อัศวินเข้ามาขึ้นมาถึงสองใบ พลังแห่งการขับเคลื่อน และโอกาสครั้งใหม่ โอกาสแห่งความรัก ความรักที่ดี ความรักที่แท้จริง พลังแห่งความรักที่บริสุทธิ์ พลังของรักแท้ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ให้คุณได้เปิดใจปล่อยวางละทิ้งจากความคิดเดิม เปิดใจสู่การเริ่มต้นใหม่เปิดใจสำหรับความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามา พลังแห่งความรักครั้งใหม่กำลังพุ่งทะยาน ขับเคลื่อนเข้ามาถึงคุณพลังแห่งความสุข ความสุขพลังแห่งความรักที่สวยงาม ลองเปิดตาลองเปิดใจ ทลายกำแพงเดิมแล้วปล่อยให้จักรวาลนำทาง จักรวาลกำลังจะนำความรักที่ยิ่งใหญ่มาสู่คุณ คือพลังงานที่เป็นตัวตนของคุณ เปิดใจรับความรักครั้งใหม่และความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามา คือพลังงานแห่งความรักที่โดดเด่นสำหรับวันนี้ ข้อความสำคัญสำหรับวันนี้สำหรับพลังงานของคุณ การเปิดใจ เปิดตา เปิดใจ เปิดรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสครั้งใหม่ ในเรื่องของหัวใจที่จะเข้ามา จักรวาลมีคำแนะนำคำนำทาง เรื่องสำคัญถึงคุณเป็นเช่นไรต่อไปให้ไพ่สื่อสารข้อความ คำนำทางถึงคุณสำหรับพลังงานวันนี้ พลังงานแห่งโอกาส โอกาสแห่งความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามา การเปิดตา การเปิดใจ การเปิดรับสิ่งใหม่ๆ การปล่อยวาง การไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ คำแนะนำเพิ่มเติมใบที่หนึ่ง ราชินีไม้ ใบที่สอง แปดเหรียญ ใบที่สาม ราชาไม้ ใบที่สี่ The Devil คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาลสี่ใบ ราชา ราชินีไม้ ราชาไม้ แปดเหรียญและ The Devil พลังแห่งการขับเคลื่อนครั้งใหม่ โอกาสทางด้านความรักที่จะเข้ามา จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ให้คำนำทางให้คุณได้ปลดปล่อย ปลดปล่อยความทุกข์พลังงานด้านลบ ความผิดหวังความเสียใจและอดีต วิบากกรรมทางด้านความรัก ความอกหัก ความผิดหวัง สิ่งที่เก็บไว้ในใจพลังงานดำพลังงานด้านมืด พลังแห่งวิบากกรรมแห่งความทุกข์ปมกรรมในใจ ให้ปล่อยให้เคลียร์ให้ล้างให้วาง ให้หมดไปให้คลายความกังวล การปล่อยวางการไม่ยึดติดการล้างความคิดเดิม การเปิดใจเปิดรับแสงสว่าง เปิดรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา โอกาสทางด้านความรัก ที่ยิ่งใหญ่ของคุณที่เป็นพลังงานสำคัญสำหรับวันนี้ โอกาสใหม่ๆในเรื่องของความรักที่จะเข้ามา โอกาสในการเรียนรู้ การเติบโตและการพัฒนา สู่ความสุขที่ยั่งยืนความสุข ของพลังงานของคุณ ไพ่ราชินีไม้และราชาไม้คู่ที่จะเข้ามา จะมาเติมกันเป็นคู่เกื้อหนุนบุญบารมี เป็นคู่รัก คู่แท้คู่บุญบารมี คู่ทรัพย์ คู่โชค คู่ลาภ เป็นคู่ที่จะเปิดดวงทางด้านการเงิน เป็นคู่เกื้อหนุนบุญบารมี เป็นคู่บุญบารมีที่เคยทำบุญ ทำกรรมร่วมกันมาหลายภพหลายชาติเป็นคู่บุญบารมีที่จะหวนคืนกลับมา คืนกลับมาเติมเต็มพลังงานตัวตนของคุณ เป็นพลังแห่งความรักที่จะเข้ามาหาคุณให้คุณได้เรียนรู้ เติบโตไปด้วยการกับพลังงานแห่งความรักครั้งใหม่ พลังงานแห่งความสุข ความสุขที่แท้จริง พลังงานแห่งความสุข ที่จะมาเยียวยาตัวตน จากอดีต ความผิดหวังที่เคยผ่านมา ความสุขครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่ จะเข้ามาเยียวยาเป็นรางวัลของคุณ รางวัลของความผิดหวัง ความพ่ายแพ้และความเจ็บปวดในอดีต วิบากกรรมแห่งความรัก ที่จะจบสิ้นไป จักรวาลแนะนำคำนำทางให้คุณได้เปิดใจ เตรียมพร้อมสำหรับการเรียนรู้ครั้งใหม่ เตรียมพร้อมสำหรับการก้าวไปสู่ความรักครั้งใหม่ พลังของความรักที่แท้จริง รักแท้ คู่แท้ คู่บุญบารมีที่จะนำทางคุณสู่ชีวิตใหม่ ที่สวยงาม ลองเปิดใจ เคลียร์ล้างความคิดทัศนคติมุมมอง ความทุกข์ความเจ็บปวดความผิดหวังครั้งเก่าปล่อยวาง แล้วเริ่มต้นใหม่เรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปกับความรักครั้งใหม่ และโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาโอกาสที่สวยงามทางด้านความรักของคุณ บทสรุปบทส่งท้ายคำแนะนำคำนำทางภาพรวม ถึงคุณสำหรับพลังงานของคุณวันนี้ พลังงานของการเปิดใจ การรับ การเดิน การเรียนรู้สู่โอกาสใหม่ ความรักครั้งใหม่ คู่แท้คู่บุญบารมีของคุณที่จะเข้ามา บทสรุปบทส่งท้ายคำแนะนำคำนำทาง พลังงานความรักของคุณสำหรับวันนี้จากจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ บทสรุปบทส่งท้าย เก้าเหรียญ ใบที่สอง อัศวินดาบ ใบที่สาม ห้าไม้ และใบที่สี่ เก้าถ้วย บทสรุปโดยภาพรวมพลังงานของคุณในวันนี้ การเข้ามาครั้งนี้ ความรัก โอกาสทางด้านหัวใจที่จะเข้ามาครั้งนี้ จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ การพุ่งทะยานของความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาจะนำทางชีวิตใหม่ของคุณ จะนำทางสู่การก้าวข้ามจากปัญหา การหมดทุกข์หมดโศก การจบสิ้นวิบากกรรม การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การนำทางคุณสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่จะเต็มพร้อมไปด้วยความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความเบิกบานสำราญใจ ความสุข ความมั่งคั่งทางด้านการเงินเป็นคู่ทรัพย์ คู่โชคคู่ลาภที่จะมาเกื้อหนุนทางด้านการเงินการงาน เป็นคู่แท้คู่บุญบารมีที่จะมานำทางคุณ ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ การเริ่มต้นสู่ความสุข ครั้งใหม่ที่สวยงาม พลังงานของคุณวันนี้ โดดเด่นเรื่องความรักที่ชัดเจน พลังของ การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ ไพ่ Major Arcana ที่สวยงาม The Lover การเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่ การหลุดพ้นจากวิบากกรรมแห่งความรักเดิม The Devil พลังงานด้านลบ ความทุกข์ ความพ่ายแพ้ การอกหัก การสูญเสีย วิบากกรรมแห่งความรัก พลังงานด้านมืดจะจบไปด้วยพลังงานแห่งแสงสว่าง การได้รับการเยียวยา การได้รับรางวัลแห่งหัวใจ การเริ่มต้นเดินทางใหม่ การได้รับความรักครั้งใหม่ของคุณ ความรักครั้งใหม่กำลังพุ่งทะยานเข้ามา อัศวินดาบ อัศวินถ้วย และอัศวินเหรียญ มีคนกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่เป็นคู่แท้ คู่บุญบารมี จะพุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว คนที่จะนำความรักความสุขมาให้คุณ คนที่จะนำทาง นำความมั่งคั่งทางด้านการเงิน และโชคลาภ และความมั่นคงในชีวิตมาถึงคุณ คนที่จะเข้ามาเติมเต็มตัวตนของคุณ คนที่จะเข้ามาเยียวยาความผิดหวัง ความทุกข์เดิมของคุณที่จะหมดไป พลังแห่งความรักครั้งใหม่ของคุณ จงเปิดใจ ปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับความทุกข์ เปิดปล่อยใจ เปิดรับความสุขครั้งใหม่ เปิดตาเปิดใจรับโอกาสใหม่ที่จะเข้ามา มีคนที่จะเข้ามามอบความสุขให้กับคุณ พลังแห่งความสุข ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ ผู้ที่จะเข้ามานำทางคุณ แสงสว่างนำทางให้คุณได้หลุดพ้นจากปัญหา ความทุกข์วิบากกรรม การนำทาง การเรียนรู้การเติบโต สู่ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และความมั่นคงในชีวิต ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามา การนำทาง การเปลี่ยนแปลงสู่ชีวิตใหม่ของคุณ การหลุดพ้นจากความทุกข์ การก้าวสู่ความสุข ความรักครั้งใหม่ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่กำลังพุ่งเข้ามาหาคุณ จงเปิดตาเปิดใจ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ เปิดรับความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามา รักแท้ คู่แท้ คู่บุญบารมีของคุณ ราชาไม้ ราชินีไม้ คู่แท้ คู่บุญบารมี คู่ภารกิจ คู่ที่จะมาเกื้อหนุนกันทางด้านการงาน การเงินชีวิต คนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คนที่จะมานำทางคุณสู่ความสุข ความมั่นคง ในชีวิต คนที่เขาจะเข้ามานำทางคุณให้หลุดพ้นจากความทุกข์ การจบสิ้นจากวิบากกรรม ความรัก ความเจ็บปวด ความผิดหวัง การได้รับการเยียวยา การได้รับรางวัลจากจักรวาล เป็นรางวัลแห่งความรัก รางวัลแห่งหัวใจ คู่แท้ คู่บุญบารมีของคุณที่จะเข้ามา พลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว โอกาสครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา จงเปิดตาเปิดใจ ฟังเสียงหัวใจ และเปิดรับกับความรักครั้งใหม่ คู่แท้คู่บุญบารมีที่จะนำทาง เป็นข้อความที่สวยงามสำหรับวันนี้พลังแห่งคู่รัก คู่แท้คู่บุญบารมีและความสุข ครั้งใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณ จงเปิดตาเปิดใจ และรับกับโอกาสครั้งใหม่ในครั้งนี้ โอกาสแห่งความรัก ที่สวยงามของคุณความรัก คู่แท้คู่บุญบารมี ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ พบกันอีกครั้งสำหรับช่อง RAMIL TAROT หนึ่ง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  สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ